ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
เพื่อป้องกันไม่ให้เมืองหลวงถูกโจมตีข้าส่งคนไปแจ้งห้าวเทียนอยู่ป้องกันแล้วฝั่งเราจะได้ไม่ต้องกังวล
อ๋อ
อืม
ข้าวเทียนไปป้องกันเมืองหลวง
อาจารย์ ครั้งนี้ ท่านไปรองแม่ทัพดีไหม
ข้าไม่ถนัดนำทัพสู้ศึกแต่ถ้าให้รับมือกับทัพวิญญาจารย์ของศัตรู รับรองว่าพวกมันเหยียบเข้าสนามรบไม่ได้แน่
เหน
เสี่ยวซาน
เออ
สถานการณ์ศึกนั่นไม่เคยเสถียร จะรับปากฝ่าบาทมั่วๆไม่ได้นะ
จากที่ข้ารู้ แม้จักรวรรดิขึ้นชื่อมีวิญญาจารย์ร่วมเจ็ดหมื่นแต่ทว่าเป็นวิญญาจารย์ระดับต่ำกว่าสามสิบมีวิญญาจารย์รักษาเมืองหลักสามหมื่นในแต่ละแห่ง
อืม
ส่วนทางใต้ที่รบกับทัพซิงหลัวอยู่อีกสองหมื่นดังนั้นส่วนที่ลงสนามรบกับเทียนโต
จะมีประมาณสองหมื่นแต่เรามีวิญญาจารย์สี่พันกว่าคน
อืม
ถ้ารวมกับศิษย์สำนักถังอีก สองพันสามร้อย คนกับทัพสกุลถังหมื่นนายล่ะ
อ๋อ
เออ ไหนว่าเป็นล้าน <chuckles> ตอนแรกหรือเป็นคนธรรมดา
แต่ทว่า ทัพของสกุลถังไม่ใช่วิญญาจารย์ของหอต่อสู้ทั้งหมดแต่มีทหารแกร่งของแต่ละทัพคนเหล่า
อืม
อืม
นี้ต้องใช้อาวุธลับเพื่อเสริมทักษะของตัวเองแต่การผลิตอาวุธลับของสำนักถังค่อนข้างยากจะผลิตขึ้นในเวลาสั้นๆไม่ง่ายเลย
อืม
แต่สำเร็จเหมือนเรานะ
โทษที
อ๋อ
นี่ไงอยู่บนหัวเขาทุกคน
นี่ครับ
เวอร์ชันอัปเกรดอีกปะเนี่ย
นี่เป็นหน้าไม้จู่เก๋อที่เจ้าหอไท่ฐานพัฒนา เปลี่ยนจากเหล็กบริสุทธิ์เป็นเหล็กกล้า แม้ขนาดจะใหญ่และหนักขึ้น แต่ อานุภาพไม่ลดลงเลยใช้ในกองทัพได้สบาย
อืม
แหม
อืม
โอ
แหน้
ฝ่ายเรายังมีลูกศรทะลวงเกราะและเพลิงอัศนีอีกสามร้อยชุดที่ใช้กับหน้าไม้จู่เก๋อพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว
ทำตึงนะ จูเก๋อ
อุปกรณ์พวกนี้จะลำเลียงไปด่านหน้าพร้อมกับหน่วยเสบียง
ศึกนี้อาวุธลับสำนักถังจะสร้างประโยชน์อย่างแน่นอน อาจารย์ ขอบคุณมาก
กำจัดจักรวรรดิให้สิ้นก่อนค่อยขอบคุณก็ไม่สาย
เน่
ว้าวโคตรเท่
ของแท้ว่ะ เฮ้ย ฟ้ามืด
ตั้งแต่ผู้อาวุโสกุยสิ้นชีพก็ไม่มีเขตแดนสองขั้วสยบพรมแดนอีกแล้ว
อืม อืม
ตำแหน่งของผู้อาวุโสจุ๋ยตกต่ำสุดเร่ร่อนจนเป็นเช่นนี้ ช่างน่าสมเพชยิ่งนัก
อ้าว ว่าเพื่อนอย่างงี้เหรอ ใครอะ อ้าว ก็คนนั้นนี่ แตกเปล่าเนี่ย
ผู้อาวุโสจีพอผ่านป่าผืนนี้ไปก็ถึงปลายทางแล้ว
<chuckles>
อื
โคตรเกรียน
ม ครั้งนี้ ข้าจะต้องทำลายทางรอดกองทัพใหญ่เทียนโตให้สิ้นซาก
จักรวรรดิเทียนโต
อืม
ไม่ได้ยินเหรอเขาเขานินทา
เนาะ พออย่างอื่นเนี่ยได้ยินเร็วจัด
หรือหูทวนลมไม่สนใจ
<chuckles>
แล้วแต่จะพูด
เออ อา อาพิษใหญ่
สัตว์ประหลาดน้อย กลับมาแล้วเหรอข้ามีธุระก็เลยมาช้าเพิ่งมาถึง
อ่า
อืม กลับมาแล้ว
ว้าตัวสูงมาก
อาจารย์ท่านมาแล้วเชิญนั่งครับ
โอ้ ให้นั่งเลยอะ
อาจารย์จักรพรรดิเหรอเด็กอยู่เลย
ได้ยินว่าอาจารย์ช่วยชีวิตมหาจักรพรรดิเสวียเยี่ยมีผลงานต่อการขึ้นครองราชย์ด้วยเป็นวิญญาจารย์ที่มีพรสวรรค์สูงส่งยิ่งนักแต่ถ้าเรื่องบัญชาการรบนั่นก็
อืม น่ะ น่ะ นี่แหละ ต้องมีคนมาดูถูกดูแคลนตลอด
อย่าใส่ใจงานสำคัญกว่า
งานสำคัญกว่า
อืม
ทัพข้ามีทหารหนึ่งหมื่นนายทุกคนล้วนเป็นยอดฝีมือ ตอนนี้ทัพเราอยู่ห่างจากทัพจักรวรรดิระยะห้าวันวันนี้เชิญแม่ทัพทุกท่านมาหารือผู้วางกลยุทธ์การต่อสู้
อืม
ความสำคัญในการศึกนี้ ข้าจะไม่พูดมากความหวังว่าแม่ทัพทุกท่านจะร่วมแรงร่วมใจเอาชนะให้ได้ เสร็จศึกแล้วเราจะมอบรางวัลตามผลงาน
ฟาบาทรงพระปรีชา
ฟาบาทรงพระปรีชา
อะไรอะ
รายงานเจ้าพลเกอหลงมาแล้ว
รีบเชิญ
เจ๊นั่งเสื่อมาว่ะ
ใครอ่ะ
คนที่ไปรบด้วยกันนั่นเปล่า ที่อยู่เมืองนั้นเปล่า แล้วมีมือขวาแกตายนั่นเปล่า ใช่คนเดียวกันเปล่าวะ
อืม
เฮ้ย ไม่ใช่ว่ะ
นี่คือแม่ทัพใหญ่ของเราจอมพลเกอหลง
โอ้อันนี้ของเทียนโต่ว
ฉายาเทพมังกรเก้าชีวิต รับผิดชอบสามกองพล
โอ้โห
โอ้
น่า
อีกทั้ง
โฮ
กลัวจัง
เป็นพรหมยุทธ์ที่แข็งแกร่งคนหนึ่ง
อันนั้นของซิงหลัว อันนี้ของเทียนโต่ว
ที่แท้ก็เป็นนักรบมือหนึ่งของเทียนโต่วนี่เอง
โอ้โฮ
กราบทูลฝ่าบาทกระหม่อมเพิ่งกลับจากลาดตระเวนตอนนี้สถานการณ์ปกติ ทัพจักรวรรดิกำลังเตรียมการตอบโต้ตอนนี้ตั้งทัพใหญ่อยู่ที่ด่านเจหลิง
อะไรอะ อ๋อ
ด่านเจหลิง ตั้งอยู่ใจกลางเทือกเขาเทียนหลิง
ฉันละเป็นแบบไม่ไว้ใจใครยังไงไม่รู้เธอรู้
ภูเขาซับซ้อน
<chuckles>
สึกเหมือนฉันไหม
เออ
ตั้งแต่จักรวรรดิยึดด่านเจหลิงเอาไปเป็นของตน
ฉันกลัวเป็นแบบไส้ศึกอะ
ก็ใช้เป็นด่านป้องกันชัยภูมิได้เปรียบศัตรูไม่กล้าบุก
อืม อันนี้โคตรโหด
มีถ้ามีคนของสำนักวิญญาณยุทธมาแทรกแทรกซึมอยู่ไหมเนี่ย
อืม เออ แทรกแซงอะเนาะ
เออ นี่ไม่ไว้ใจใครเลยเนี่ย
เดี๋ยวต้องดูไอ้สำนักตัวต่อนั้นจะไปทำอะไรอะ
เออเหมือนกับมันมีแผนการอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
อืม อย่าว่าไปทำลายเสบียงเขานะ โอ้โฮ ปืน โคตรเท่ อ้าว อันนี้ของฝั่งนี้ด้วยนี่
เราจะต้องตีด่านเจียหลิงให้แตก
อืม
ถ้าอยากให้การสู้ศึกครั้งนี้เป็นผลงานอันยอดเยี่ยมแล้วก็จะต้องตีค่ายนี้ให้แตก
กำแพงด่านเจหลิงสูงร้อยเมตรหนาร้อยเมตรแถมต้องสู้กับทัพใหญ่จักรวรรดิจะตีด่านให้แตกก็ไม่ง่าย
อืม
ถ้าอ้อมเทือกเขาเทียนหลิงโจมตีจากทิศทางอื่นล่ะ
เออ
ถ้าเป็นไปไม่ได้ ถ้าจะอ้อมเทือกเขาเทียนหลิงยังไงก็ต้องผ่านเข้าเขตพื้นที่ของจักรวรรดิ
อืม
ไม่เป็นผลดีสำหรับทัพใหญ่ของเรา และศัตรูอาจจะสกัดทางหนีของเราก็ได้
อืม
อืม
ที่แม่ทัพเกอหลงพูดมาก็ถูก
ใช่ เขารู้แบบ
การตีด่านเจียหลิงให้แตกไม่
ภูมิประเทศดีกว่าเนาะ
อือ ๆ
ง่ายแต่ทั้งหน้าและหลังของด่านนี้เป็นที่ราบถ้าบุกฝ่าไปได้ก็จะเข้าสู่พื้นที่
อืม
ราชอาณาจักรปาลาเคอร์
อาณาจักรปาลาเคอร์เดิมทันทีถึงโจมตีศัตรูไม่สำเร็จก็ยังถอนทัพได้
อืม
กระหม่อมคิดว่าจำเป็นต้องตีด่านเจียหลิงให้แตก โจมตีได้ตั้งรับได้เป็นแผนที่ดี
ถ้าเช่นนั้น ทำตามแผนเดิมได้เลย
อืม
จักรวรรดิเพิ่งยึดครองที่ราบลี่มาด้านหน้าเจียหลิงไปไม่นานเกรงว่า เรายังไม่ทันตีด่านเจียหลิง พวกมันจะแห่มาเปิดศึกบนที่ราบลี่มานะสิ
จุดนี้ ก็อาจเป็นไปได้ ถึงเราจะเสียเปรียบด้านวิญญาจารย์แต่ได้เปรียบกำลังทหารทัพใหญ่ล้านนายสู้รบบนที่ราบได้เปรียบมากกว่าจากการวิเคราะห์ ถึงจักรวรรดิจะได้อาณาจักรและราชรัฐนับสิบมาอยู่ใต้อานัตแต่ความเป็นจริงทหารที่ลงสนามสู้ศึกได้มีทั้งหมดไม่เกินหกแสนนายแต่กำลังพลของทัพที่ยกไปต้านจักรวรรดิซิงหลัวก็จะเหลือเพียงสี่แสนนายที่จะลงสู้ศึกกับเรา ข้าเชื่อว่าขอเพียงวางกลยุทธ์ให้ดีรับศึกบนที่ราบเราจะชนะได้แน่นอน
กำลังพลล้านนายฝ่ายเราได้เปรียบก็จริงแต่ทว่าก็มีความเสียเปรียบถังซานขอบังอาจเตือนท่าน
อืม
อะไรเนาะ
อืม
เสียเปรียบเหรอ
โอ้โฮต้อง
ขอบังอาจเตือน ท ท่าน เตือนท่าน
ต้องเตือนอันดับ หนึ่ง เลยนะ คนอีก สอง คนนั้นค่อยแบบเออ
แล้วคนอื่นเขายังไม่รู้ว่าถังซานเก่งแค่ไหนอะ เขาจะฟังไหมเธอว่า
เออ นั่นดิ อาจจะมี แต่ แต่คนอันดับ หนึ่ง อันดับ หนึ่ง ส่วนมากก็จะ ก็จะแบบฟังอยู่นะ
ฟัง
อืม
ฟังแล้วก็เหมือนกับมีข้อแบบเหมือนคิดในใจว่าอยาก
เออ
อยากเห็นฝีมือคนนี้
เออเออใช่
อะไรอย่างเงี้ย
อาจจะมีข้อกังขานิดหนึ่ง
ข้อกังขา ใช่
อืม
อี้ คู่กันเลย
แต่อีก สอง คนน่ะไม่แน่ <chuckles> ไอ้ตัวที่แบบ <chuckles> ที่อยู่ข้าง ๆ กันที่แบบ เฮ้ย นี่ไงมาแล้ว
ตัวต่อมาแล้ว
เสี่ยวอู่ ชุดของเจ้าสวยมากเลย
นายอยากฟังเหรอ?
เออ ใช่
เสี่ยวอู่เจ้าคืนชีพสมบูรณ์แล้วเหรอ เหลือเชื่อเลยจริงๆ ลำบากมาไม่น้อยเลยนะ
โชคดีที่มีพวกเจ้าข้าคืนชีพแล้ว ขอบคุณที่ช่วยดูแลตอนอยู่เกาะเทพสมุทรข้ารับรู้ทุกอย่าง
ไม่เห็นต้องเกรงใจ
อืมนั่นนะสิตอนอยู่บนเกาะเทพสมุทรข้ากับพี่ซานช่วยกันกำจัดอุปสรรค ข้ากับพี่ซานเอาชนะพรหมยุทธ์เทพสมุทรได้ด้วย
นี่
นี่
แต่ข้าจำได้ว่าเหมือนมีคนถูกเสี่ยวไปอัดนะ
<chuckles>
จริงสิตอนดูดซับลูกกลอนดันถูกเผาซะจนไฟออกปากใครกันนะ
เออ
อ้าวเอาละเอาละตอนอยู่เกาะเทพสมุทรหงจิ้นก็พัฒนาขึ้นไม่น้อย
อืม อะ
มีช่วงสำคัญมากมายก็ต้องขอบคุณเขา
มีแต่เสียงที่เข้าใจสมเป็น
อืม
อืม
เมีย
เฮ้ย
ถูกต่อย เฮ้ย
มันเป็นอะไรนะ
พูดอีกทีสิใครเป็นเมียเจ้า
สมเป็นเมียอะไร <chuckles>
<laughs>
โอ้เจ้า อ้วน
โอ้ ลูกพี่ตาย
ก่อเรื่องอะไรอีกล่ะหืม ตีเพราะซีด่าเพราะรัก
อ๋ออ๋อ
อืม
ยินดีที่เจ้ากลับมา
ครั้งนี้เยี่ยมมากเซียงเซียงอยู่ด้วยเราแปดประหลาดสื่อไลเคอร์จะแสดงฝีมืออีกครั้ง
อ๋อเป็นแปดประหลาดแล้ววะ
จริงสิ พี่ซานได้กระดูกวิญญาณมาสองท่อน
อืม
เขาให้ข้ามอบให้พวกท่าน อันนี้มาจากตัวพรหมยุทธ์อสูรพี่ว่าเหมาะกับวิญญาจารย์สายโจมตี
อืม มันโหดจัด
ส่วนนี้ได้จากตัวราชันพยัคฆ์มารตาขาวเจ็ดหมื่นปี
อืม
เหมือนกับวิญญาณยุทธของท่านต้องเหมาะกับท่านแน่ๆ
อืม
โอ้โห
อืม
เอาของมาให้เพื่อนอีก
สมบัติล้ำค่าทั้งนั้นรีบดูดซับเถอะ
สุดยอดถังซาน
อาจช่วยเพิ่มพลังวิญญาณให้หนึ่งระดับ
มีเพื่อนแบบถังซาน
ได้
ได้
นี่แบบโห
ขอบคุณเจ้ามาก
ใช่
เจ้ามาก
ขอเป็นเบก็ได้อะเป็นเบพี่ถังซานอ่ะ
<laughs>
อืม อู้ แล้วเขาแบบผสานกันได้ด้วยอ่ะจะโหดไปไหนเหรอสองคนเนี่ย
อืม
เนาะ
อืม
โหอยู่ขาอันนี้อยู่แขนขวา
โอ้อันนี้หลุดมือ
อืม อยู่มือ
เดินทัพทำศึกข้าไม่รู้เรื่องทำทุกอย่างตามแผนท่านจอมพลแต่ศึกนี้วิญญาจารย์เข้าร่วมต่างกับสงครามทั่วไปมากในจุดนี้ท่านจอมพลต้องระวังเป็นพิเศษ
อืม
เรื่องนี้ ข้ารู้อยู่นะ วิญญาจารย์ล้วนฝีมือแข็งแกร่ง บนสนามรบย่อมสร้างประโยชน์อย่างมาก ดังนั้นการรบแนวหน้าได้ยินอ๋องหลันเฮาได้ให้คำมั่นกับฝ่าบาทว่ากองทัพสกุลถังจะช่วยหนุนทัพวิญญาจารย์ต้านทัพวิญญาจารย์ของจักรวรรดิวิญญาณยุทธ
อืม
ส่วนแนวรบด้านข้างโดยเฉพาะกองส่งเสบียงข้าได้ส่งกองพลม้าสี่กองไปคุ้มกันโดยเฉพาะเพื่อป้องกันปีปีตรงส่งวิญญาจารย์มาลอบโจมตีจากด้านหลัง
แค่กองพลม้าเกรงว่าจะต้านไม่อยู่ เท่าที่ข้ารู้จักปีปีตงและทัพจักรวรรดิจะใช้วิธีทั่วไปไม่ได้เรื่องนี้ขอท่านจอมพลให้ความสำคัญถังซานจะช่วยเหลืออีกแรง
อาจารย์ ท่านหมายความว่า
อืม
อะไรอ่ะ รู้รู้ด้วยไหน
เออคืออะไรหมายความว่าไงอะ ช่วยอะไรอ่ะ
หน่วยคุ้มกันเสบียงครั้งนี้คือเราเจ็บประหลาดสื่อไลเคอร์
อ๋อพวกเรา
อ๋อ
ร่วมมือกับสิทธิ์หอว่องไวคอยสอดแนม
ซื้อหอว่องไว
โอ้ ย พี่ซานพี่เข้าใจพวกเราจริงๆ
อืม
เดินทางกับกองทัพทหารพวกนี้ทุกวันจะฝึกก็ฝึกไม่ได้ไม่มีอะไรทำ
เอ๊ะอ๋อ
ไม่สู้อาสาไปคุ้มกันกองลำเลียงเสบียงดีกว่า
อืมอืมอืม
อืม
อิสระหน่อยเนอะ
อืม
อืม
ดูเหมือนชะตาเราต้องลำบากจริงๆ
พี่ซานจักรวรรดิจะมาสกัดเสบียงแน่เหรอ
อืม
ถ้าเจ้าเป็นปีปีตง
กำจัดจุดอ่อนก่อนไหม
มีวิธีทำลายศัตรูโดยไม่ต้องลงมือ
ใช่
เจ้าจะปล่อยไหมล่ะ อีกทั้งจักรวรรดิได้เปรียบคือมีวิญญาจารย์ที่แข็งแกร่งอย่างมากพวกเราจะประมาทไม่ได้
อืมเสบียงหายก็โอ้โห
อืม
ยาก
มันจะมาหรือไม่ก็ช่างแต่ถ้ามันกล้ามา เราจะสู้กับมันซึ่งซึ่งหน้า
ใช่
ใช่
อืม พรหมยุทธ์เบญจมาศ
ทุกคนจงเร่งเดินทางเราอยู่ห่างจากเป้าหมายแค่หกสิบลี้เท่านั้น อีกสิบลี้ให้แบ่งเป็นสองกลุ่ม ครั้งนี้ฝ่าบาทยังส่งกลุ่มอื่นมาซุ่มโจมตีด้วยเราจะต้องชิงสร้างผลงานก่อน จำไว้
อืม
จะเผชิญหน้าศัตรูเผาเสบียงพวกมันก็พอ
รับทราบ
ถังซานเอ๋ยถัง
มี
จะไม่
มี
ซาน
ตุยอีกเหรอ
ชิงด้วยอะ
หลังจากที่เจ้าฆ่ามารอสูรทักษะประสานวิญญาณยุทธหายไปทำให้ตำแหน่งของข้าในจักรวรรดิตกต่ำ
อ๋อ
ตกต่ำสุดๆถึงขนาดถูกส่งมาเป็นคนลอบโจมตี
อืม
อ่ะ
เมื่อข้าเผาทำลายเสบียงเจ้าเสร็จแล้วแขนใหม่ชังเก่าไม่ว่าเจ้าอยู่ที่ไหนข้าจะตามหาเจ้าให้เจอ
ไปเจอกันอีก เขาอยู่ที่เสบียงที่เธอจะไปนี่แหละจ้ะ
คงไม่ไปตุยนะ
<laughs>
คงไม่ไปมอบกระดูกวิญญาณให้เขาอีกนะ
เออว่าอยู่
อืม คนนั้นก็มอบมาอันหนึ่งแล้วนี่มาอยู่ด้วยกันไหมล่ะ
อืม
พี่ซาน แป๊บเดียวผ่านไปห้าวันแล้วทัพใหญ่คงจะถึงจุดหมายและตั้งค่ายเรียบร้อยแล้วแต่ว่าฝั่งเราทำไมถึงได้เงียบนัก
หืม ฮะ
ยิ่งใกล้ถึงช่วงสำคัญจะหละหลวมไม่ได้
อืม พี่ซานเกิดเรื่องแล้ว
ฮะ
ฝั่งตะวันตกพบวิญญาจารย์สองกลุ่มกลุ่มละประมาณสิบห้าคนเคลื่อนไหวรวดเร็ว แยกกันอ้อมตลบหลังกองเสบียงของเรา
อืม
โปรดชี้แนะด้วย
งั้นเราแบ่งกันทำงานข้ากับเสี่ยวอู่จะไปสกัดเอาไว้กลุ่มหนึ่งเจ้าอ้วนเสี่ยวอ้าวกับหลงหลงไปสกัดพวกมันในกลุ่ม
ครับ
ลูกพี่ใต้ท่านกับจูชิงอยู่ที่นี่เพราะว่ามีกลุ่มที่สามลอบโจมตีเมื่อพวกเรากำจัดพวกมันเสร็จสิ้นแล้วไปเจอกันที่นี่
ไม่มีปัญหา
เสียงเสียงนำทางไป
ค่ะ
บินได้ทุกคน
เออ พูด <chuckles> โคตรดี ถังซานไม่ต้องเออ
อ๋อถังซานฮอ
ถังซานหอมีกระดูกตัว
ปราการหินด้านล่างพวกนั้นจะปรากฏอยู่ทุกๆสิบลี้มันใช้ทำอะไร
ปราการหินพวกนี้เป็นป้อมรักษาการพร้อมติดตั้งธนูยักษ์ป้องกันเมื่อปราการหินสังเกตการเหล่านี้สร้างเสร็จหากข้าศึกโจมตีกองขนส่งเสบียงก็เข้าไปหลบปราการใกล้ๆได้
อืม
ประมุขศัตรูอยู่ห่างจากที่นี่ราวสิบลี้เราลาดตระเวนต่อไม่ได้แล้ว ประมุขโปรดระวังตัว
ได้ เสียงเสียงพวกเจ้าคอยดูไว้เราไปกันเถอะ
ประมุข
ในสมุดครอบเอกภพ
ไม่มีใครเห็น
อืม ถังซานก็ไม่เห็นตัวเอง
อืมเราก็ไม่เห็นถังซาน
<chuckles>
ไอเทมเยอะจริง เลือก
เออ
เลือกใช้ถูกไหม <laughs> เลือกแบบมันเยอะเกินอ่ะ
เออ
บุกเข้าไป อย่าให้รอดแม้แต่คนเดียว
อือหืออยากให้รอดมาแต่คนเดียวเลยเหรอ เก่งไปไหม